สวัสดีครับ พบกับรายการ IDEadee See You อยู่กับสกายนะครับ วันนี้สกายจะพาทุกคนนะครับ ไปพบกับนักร้องสาวมากความสามารถที่มากับเสียงทรงพลังนะครับ อยากจะบอกว่าทุกคนจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเสียงเขาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเธอคนนี้นะครับผ่านเวทีประกวดร้องเพลงชื่อดังมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการ KPN Award ครั้งที่ 23 และครั้งที่ 25 รวมถึงรายการ The Voice Thailand 2018 นั่นเองนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะไปพบกับเธอกันเลยครับ ไปเลย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วนะครับ อยากให้พี่แนะนำตัวให้กับชาว Ideadee ให้รู้จักกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออารียา โรจนดิษฐ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อลูกปลาค่ะ หรือว่าลูกปลา The Voice นะคะ
โอเคครับพี่ลูกปลาครับพี่ลูกปลาเริ่มร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
จริงๆ เราเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ คือตอนเด็กๆก็คือชอบร้องคาราโอเกะกับพ่อแม่อะไรอย่างงี้ เปิดคาราโอเกะร้องจอยกันปาร์ตี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีร้องที่โรงเรียนบ้างช่วงประถมส่วนใหญ่จะเริ่มช่วงประถม ตอนแรกเริ่มร้องจากเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างงี้
อืม
แล้วก็เหมือนกับผลัก เจออาจารย์ผลักดันมาเรื่อยๆ ก็เลยชอบในการร้องเพลงค่ะ
อืมก็คือเหมือนซึมซับแล้วก็ขึ้นเวทีตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ๆชอบด้วย แล้วก็ทางบ้านก็ผลักดัน แล้วก็หลายๆ คนรอบข้างก็สนับสนุนด้วยก็เลยโชคดีค่ะ
โอเคครับ แล้วอย่างแนวเพลงที่ชื่นชอบอะครับชอบอันไหนมากที่สุดอะครับ
แนวเพลงที่ชื่นชอบนะจะเปลี่ยนไปตามแบบว่า จะเปลี่ยนไปตามอารมณ์มากกว่า
อืม
ตามวัยตามช่วงอายุวัยด้วยแล้วก็ช่วงนี้ส่วนใหญ่จะชอบฟัง R&B ฟังป๊อปฟังฮิปฮอปด้วยอะไรอย่างงี้ก็ชอบ แล้วก็ชอบ musical ชอบโอเปร่าด้วยก็คือเป็นแนวเพลงที่ร้องอยู่แล้วด้วยส่วนใหญ่ ค่ะ
อืมทราบมาว่าพี่ลูกปลานะครับเรียนกับดนตรีโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับอยากให้ลองเล่าได้ไหมครับว่าเรียนตั้งแต่ที่ไหนอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อจริงๆลูกปลาเริ่มศึกษาเกี่ยวกับดนตรีมาตั้งแต่มัธยมนะคะที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายานะคะก็คือม.1 ถึงม.6 เลยก็คือจะเป็นสายศิลป์เลยเรียนร้องเพลงแล้วก็เพิ่งมาเอาจริงเอาจังเมื่อตอนเข้ามาเรียนวิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยค่ะ คณะ คณะวิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตเอกการแสดงขับร้องนะคะการแสดงขับร้องก็จะเป็นการ
อืม
perform พวกส่วนใหญ่จะร้องคลาสสิกค่ะการ performance ขับร้อง มีโอเปร่ามี musical อะไรอย่างนี้ แต่ก็ส่วนใหญ่จะเรียนโอเปร่าแต่ว่า เวลาออกงานก็คือส่วนใหญ่จะเป็นร้อง musical บ้างโอเปร่าบ้าง ถ้าเขาแบบต้องการเพลงอะไรค่ะ
อ๋อก็คือทราบมาว่าได้มีโอกาสไปกับครูกิต The Voice ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คืออาจารย์ private ของปาก็คือจะเป็น อาจารย์กิตินันท์ชินสำราญนะคะ หรือว่าคุกิต The Voice นะคะก็ ก็ ดีค่ะ <chuckles>
ก็คือเป็นไอดอลพี่ปาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะครูกิตเป็นไอดอลลูกปลาเลยแล้วก็แบบ รักมาก <chuckles>
โอเคครับเลิศมาก ก็คือพูดถึงเรื่องการประกวดบ้างดีกว่าเนาะก็คือผมทราบมาว่าพี่ลูกปลาเนี่ยผ่านการประกวดร้องเพลงมาค่อนข้างหลากหลายเวทีใช่ไหมครับที่เด่นๆเลยเนี่ยคงจะเป็น
ค่ะ
KPN Award ครั้งที่13ครั้งที่15แล้วก็
อา
The Voice 2018ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
คืออยากให้ลองแชร์ประสบการณ์ได้ไหมครับว่าสิ่งที่ได้รับจากการประกวด3เวทีนี้ได้อะไรบ้างครับ
อืม <coughs> ก็ จากประกวด KPN เล่าจากประกวด KPN ก่อนเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นประกวด KPN จำได้ว่า KPN Award 23 ปีที่23ใช่ไหมคะตอนนั้นเป็นเวทีแรกๆเลยที่ประกวดใช่ไหมคะก็คือตอนนั้นยังไม่ค่อยได้มีประสบการณ์ยังไม่ค่อยได้ออกมาทำงานอะไรมากแต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีพอเขาประกาศว่าได้เข้าแบบ10คนสุดท้ายแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ทำได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้ ในแนวเพลงของเราแบบนี้ในสิ่งที่เราชอบแบบนี้รู้สึกว่า มีกำลังใจมากขึ้นที่คนยอมรับเราทางด้านนี้ด้วยใช่ค่ะแล้วก็มาเวที
ครับ
The Voice Thailand เวที The Voice Thailand นี่เริ่มโตแล้ว <laughs> เริ่มมาช่วงเข้ามหาลัยปีหนึ่งเนี่ยค่ะก็ เป็นเวทีที่สนุกมากขอบอกเลยว่า คือถ้าใครเคยไป The Voice จะรู้สึกว่าทุกคนจะอยู่กันเหมือนครอบครัว ใช่โค้ชจะดูแลเราแบบว่าดีมากๆนะคะทุกคนจะสนิทสนมกันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงสนิทกันขนาดนี้ทุกวันนี้ยังแบบว่าติดต่อกันอยู่เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ เรื่องการแข่งขันเรื่องการประกวดรู้สึกว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของในมิตรภาพในนั้นอยู่แล้วเพราะว่า ในเมื่อจบมาเราก็มีคอนแทคกันอยู่เราก็สามารถไปกินข้าวไปอะไรด้วยกันได้รู้สึกว่ามัน happy ตรงนี้มากกว่า ใช่
คือเหมือนหลายคนเข้าใจผิดเนาะว่าการแข่งขันก็ต้องแบบสู้กันสู้กันแต่ว่าก็ยังแบบเป็นมิตรภาพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆถ้าเห็นบนเวทีเราสู้กันก็จริงแต่ว่าพอลงจากเวทีมาเราก็จับมือกันแล้วก็โอเคยินดีด้วยนะอะไรอย่างงี้
ก็คือเป็นเพื่อนกันปกติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วความประทับใจระหว่างการแข่งขันนะครับมีอะไรบ้างครับ
ความประทับใจก็อย่างที่บอกค่ะมีเรื่องมิตรภาพเนาะหลักๆเลยคือเรื่องมิตรภาพแล้วก็ เรื่องที่ เขาถามเราตลอดว่าเราอยากทำอะไร อยากให้คนดูเห็นเราไปในทางไหนอะไรอย่างนี้ส่วนพี่ป๊อปก็จะอันนี้อยู่กับโค้ชป๊อปปองกูลนะคะตอนนั้น ส่วนพี่ป๊อปก็จะถามเรื่องเพลงว่า อยากได้ แนวไหนอยากทำแบบไหนแล้วก็ลองเอามานั่งประชุมกันแล้วก็จนกว่าจะได้เทปมา1เทปจนกว่าจะได้สิ่งที่ทุกคนดูกันในรายการมา1เทปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะต้องผ่านหลายขั้นตอนซ้อมเป็น10รอบเลยค่ะกว่าจะขึ้นโชว์ได้ใช่
อืม ก็คือโค้ชป๊อปปองกูลคือน่ารักมากเลยใช่ไหมครับในการแข่งขัน
น่ารักมากน่ารักมาก
แล้วทราบมาว่าปัจจุบันเนี่ยนอกจากบทบาทการเป็นนักร้องแล้วใช่ไหมครับยังมีการเป็นครูสอนร้องเพลงด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สอนที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้เนี่ยค่ะกลับมาสอนที่ตัวเองจบเลยนะคะเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่วิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะแล้วก็เปิดสตูของตัวเองด้วยนะคะสอนร้องเพลงของตัวเองอยู่ที่สายไหมซอย10นะคะแล้วก็สตูนั้นก็เป็นทำเป็นค่ายเพลงด้วย
อืม
นะคะแนะนำชื่อสตูก่อนชื่อสตูชื่อว่า Triple B Studio นะคะ แล้วก็ค่ายเพลงชื่อว่า Sweet Sound Entertainment ช่วงนี้ก็ มี trainee เข้ามาฝึกจะเป็นค่ายแบบรับ trainee มาฝึกเราทำทุกแนวก็คือมีแนว บอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปมีดูโอมีเดี่ยวอะไรอย่างนี้คือเราทำให้หมดนะคะ
อืม
ใช่แล้วก็ ตอนนี้ก็สอนไปด้วยแล้วก็บริหารค่ายไปด้วยก็สนุกมากเลย
สมมติว่าน้องๆแบบอยากไปเรียนกับพี่ลูกปลาจังเลยสามารถไปที่พัมบีแล้วบอกได้เลยใช่ไหมครับว่าอยากเรียนร้องเพลงกับพี่ลูกปลาครับจิ้มเลยอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
อ่า ใช่ค่ะ บอกได้เลยค่ะบอกได้เลยสายไหมซอย10ค่ะเข้ามาได้เลย
อืมโอเคครับแล้วอย่างผมเนี่ยเรียนได้ครับ22แล้วยังเรียนได้อยู่ไหม
ได้โอ้ยเคยมี60ก็เคยมาเรียนก็มีใช่ค่ะ
อืม
ก็ขึ้นอยู่ว่าจะเรียนเอาอะไรอย่างเงี้ยบางคนเรียนแค่อยากให้รู้สึกว่าไปร้องเพลงบนเวทีแล้ว เราไม่เคอะเขินไม่อายรู้สึกว่าเอ้ยใช้เสียงเป็นอะไรอย่างงี้บางคน
อืม อ๋อ
แล้วแต่จุดประสงค์คนนะคะต้องถามก่อนว่าเขาอยากได้อะไร
สมมติว่าผมอยากไปประกวดเวทีหนึ่งเนี่ยไปเรียนได้เลยใช่ไหมครับเรียนกับพี่ลูกปลาเลย
ค่ะ อ๋อ
<laughs> หรือว่ายังไง
<laughs> ประกวดได้ค่ะได้ได้ค่ะแต่ว่าส่งเองนะ
อืม อืมได้ได้
<laughs> ส่งเอง
<laughs> โอเคก็แล้วอยากให้พี่ปานะครับฝากถึงน้องๆที่อยากเป็นนักร้องหน่อยได้ไหมครับว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ว่า พี่ว่าบางทีโอกาสมันไม่ได้เข้ามาหาเราตลอดเวลาใช่ไหมคะบางทีถ้าเรามีโอกาสอะไรแล้วเนี่ยเราควรคว้าไว้บางทีโอกาสนั้นมันอาจจะไม่เป็นของเราตั้งแต่ทีแรกแต่ว่า เราเชื่อว่าถ้าเรารักมันจริงหรือว่าดนตรีเนี่ยมันอยู่กับเราจริงๆแล้วอะแล้วมันจะไม่ไปไหนจากเราแน่นอน ใช่
ก็คือเรียกได้ว่าถ้าเราไม่ทิ้งความฝันความฝันก็จะไม่ทิ้งเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับสุดท้ายนะครับอยากให้พี่ปานะครับฝากช่องทางการติดตามพี่ปาการติดต่องานแล้วก็ผลงานได้เลยนะครับ
ค่ะ ก็การติดต่องานนะคะเข้ามาดูที่ IG ลูกปลาได้เลยนะคะ Instagram ลูกปลาลูกปลาอารียาเลยนะคะแล้วก็จะมี contact อยู่ในนั้นมีเบอร์โทรมีอีเมลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลูกปลาเพิ่ง ปล่อยซิงเกิล3คนไปนะคะเป็น collab กันระหว่างเพื่อนที่บริหารด้วยกันบริหารค่ายด้วยกันมี พี่อาร์ม KPN นะคะแล้วก็มีพี่ถังเบียร์ AF แล้วก็เรานะคะแล้วก็ ปล่อยในชื่อเพลงว่าแค่ฝันไปนะคะในชื่อวงของ Command D แล้วก็ในช่วงเดือนพฤษภาคมลูกปลาจะปล่อยซิงเกิลเดี่ยวของตัวเอง แล้วด้วยก็ต้องรอติดตามนะคะ แล้วก็มีหลายผลงานเลยได้ไหม
ได้เอาเต็มที่เลยพี่ได้เลยได้เลย
ที่อะไรเว้ย แล้วก็ฝากค่ายไว้ด้วยดีกว่า ฝากค่าย Sweet Sound Entertainment นะคะ ก็ถ้าใครอยากมีความฝันที่จะเป็นศิลปิน แล้วก็หรืออยากที่จะมาร่วมงานกับเราอยากทำเพลงก็คือมาอยู่ค่ายเรามีเพลงให้แน่นอน เพราะว่าเราทำเพลงกันตลอดนะคะไม่พักเลยจริงๆ ถ้าใครอยากทำเพลงกับพวกเราหรือมาเสนอไอเดียอะไรอย่างนี้ลองเดินเข้ามาที่ค่าย จะเปิด audition trainee ประมาณเดือนพฤษภานะคะ คอยติดตามข่าวสารกันดูได้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ลูกปลามากๆนะครับที่ให้เกียรติพวกเราได้มาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับครั้งหน้านะครับเราจะไป CU กับใครที่ไหนนะครับก็ต้องติดตามได้นะครับในรายการ Ideadee See You ครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะครับเราจะไปฟังเพลงเพราะๆส่งท้ายกันก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ
Said baby, said baby, said baby, what you do? Where you at? Oh, you got plans. Don't say that. I'm sipping wine in a robe. I look too good to be alone. My house clean, my pool warm. Just shaved smooth like a newborn. We should be dancing, romancing in the east wing and the west wing of this mansion. What's happening? I ain't playing no games. Every word that I say is coming straight from the heart. So if you're trying to lay in these arms, I'ma leave the door open. I'ma leave the door open, girl.
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการต่างๆของสถานีได้ที่ www.ideadee.tv นะคะ และติดตามความเคลื่อนไหวและข่าวสารของสถานีได้ที่ Facebook Fanpage Ideadee TV และ YouTube Channel Ideadee TV นะ คะ
You're so sweet, so tight. I won't bite unless you like. If you smoke, I got a haze. And if you're hungry, girl, I got filet. Ooh, baby, don't keep me waiting. There's so much love we could be making drama. I'm talking kissing, cuddling, rose petals in the bathtub. Girl, it's jumping, it's bubbling. I ain't playing no games. Every word that I say is coming straight from the heart. So if you're trying to lay in these arms, I'ma leave the door open. I'ma leave the door open, girl. That you feel the way I feel and you want me like I want you to knock, baby. Tell me that you're coming through.